ผู้ชายคนนี้หยิบกล่องพัสดุออกมา คิดว่าจะได้กล่องอาหาร แต่ไม่คาดว่าในนั้นเต็มไปด้วยของที่ไม่สามารถกินได้ เขาผิดหวังมาก รีบเอาของนั้นไปที่อื่น หลังจากนั้นเปิดกล่องที่ 3 ข้างในก็เป็นของที่กินไม่ได้เลย ในนั้นเป็นลูกบอลที่มีลายเซ็นที่เขาชอบ แต่ตอนนี้เขาไม่ได้สนใจเลย โยนมันไปอีกด้านหนึ่ง หลังจากนั้นก็เปิดกล่องต่อไป ด้านในมีรองเท้าคู่หนึ่ง ที่นี่อากาศเมื่อไหร่ก็ 30 องศาจะเอาโอกาสไหนมาใช้ แต่เขายังเก็บรองเท้าคู่นี้ไว้อย่างดี เขาเปิดกล่องต่อไป ด้านในเป็นชุดเดรสชุดหนึ่ง เขาเอาขึ้นมาดู และลองใส่ตัวเอง แม้ว่าไม่เหมาะ แต่เขาก็ไม่อยากทิ้งไป แต่ยังเอามาดูอย่างละเอียด
菲斯若有所思的看了很久。
เขาห่อไว้อย่างดีและทิ้งไปด้านหนึ่ง เขาลังเลอยู่เมื่อจะเปิดกล่องสุดท้าย เพราะภาพวาดปีกนั้นทำให้เขามีความหวัง หลังจากที่เปิดกล่องเขาก็ทำงานต่อไป เขาเอาเชือกของรองเท้ามามัดกิ่งไม้ หลังจากนั้นทำเป็นหลังคาบ้าน และเอากระดาษมาปูเป็นพื้น หลังจากที่จัดการได้ที่อยู่แล้ว เขาก็เริ่มหาอะไรมากิน เขาใช้ผ้าดำในชุดเดรสนั้นทำเป็นที่จับปลา เร็วๆนี้สามารถจับได้มากมาย เป็นปลามีขนาดเท่านิ้วโป้งของตัวเอง เขาอยากกินมาก แต่ก็ลังเลไปหน่อย เอาปลาตัวนั้นใส่ในปากกลิ่นของปลาทำให้เขาตกใจไปนิดหน่อย เมื่อเขาอยากเอาปลาตัวน้อยนั้นออกมา ก็เห็นปูกำลังคลานไปตามฝั่งท้องแต่เห็นว่าปูดิบก็ไม่ต่างจากน้ำทะเลมากเท่าไหร่ ไม่อร่อยเลย
滑溜溜的，非常恶心。
คนธรรมดาไม่สามารถกินได้ ตอนนี้เขานึกถึงเรื่องทำให้มีไฟ และยกเลิกทันทีเรื่องการจะกินดิบของตัวเอง เขาเริ่มคิดวิธีที่ทำให้ทีไฟออกมา เขาเอากระดาษฉีกออกเป็นชิ้นเล็กๆ เอาลงใต้กิ่งไม้แห้ง หลังจากนั้นใช้แรงมากมายเอาสองกิ่งไม้นั้นมาสัมผัสกัน อยากให้ไฟไหม้กระดาษ แต่แม้เขาจะพยายามตั้งแต่เที่ยงจน ดึกก็ไม่สามารถทำให้เกิดไฟมาได้ แต่เขาไม่ได้ยอมแพ้ เขาพยายามมากมาย แม้ว่ามือจะเจ็บมาก แต่ก็ไม่มีอะไรที่จะสามารถมาขวางทางเขาได้ และเขาคิดว่าเขาอาจจะเดาผิดความอยากของวิธีนี้ ก็เห็นว่าเขานึกว่าตัวเองเก่งมากเลย ในที่สุดเขาก็โยนกิ่งไม้ไปที่อื่น และเบื่อหน่ายนั่งอยู่ที่กล่องพัสดุ กินมะพร้าวที่นั่งเหลืออยู่ตั้งแต่เมื่อวาน
如此凄惨，但老天
แต่เทพเจ้าก็ไม่อยากให้เขาสงบสุข เขาเพิ่งเอากะทิเข้าไปในปาก ก็ปวดฟัน การป่วยนี้ตามเขามาหลายปีแล้ว แต่ตอนนี้เขาบังเอิญเห็นว่า อาการตอนนี้แย่มากแล้ว ไม่สามารถกินอะไรได้ เขาจึงเอาก้อนหินสัมผัสกับมะพร้าวเพื่อทำให้มันเป็นชิ้นเล็กๆไปหน่อย แต่จู่ๆเขาก็หยุดทันที เขามองขึ้นไปด้านบนและนึกได้อะไรบางอย่าง เขารีบไปเอากิ่งไม้มา เขาใช้หญ้าที่แห้งแล้ว เริ่มทำให้เกิดไฟออกมาแล้ว เขาจับกิ่งไม้ทั้งสองมือเลย ใช้แรงกำลังทั้งหมดของตัวเอง หวังว่าจะสามารถทำได้ แสงไฟจะสามารถนำความหวังมาให้เขาได้ แต่ว่าวิธีของเขาทำไม่ถูกต้อง สิ่งของที่ใช้ไม่เหมาะสม วินาทีต่อไปกิ่งไม้หัก มือของเขาก็เจ็บจนเลือดไหลออกมา ตอนนี้เขาสิ้นหวังจริงๆ แล้วเขาโยนกิ่งไม้ออกไปไกลๆจากตัวเอง ใช้แรกเตะกล่องต่างๆออกไป โยนทั้งลูกบอลนั้นไปด้วย เพื่อระบายความโกรธของวันนี้ เขาไม่รู้ว่าเขาพยายามทำแล้วทำไมไม่ได้ เขาต้องทำสิ่งมากมายเพื่อสามารถนั่งเครื่องบินมาที่นี่ จู่ๆก็เจออุบัติเหตุ ในที่สุดก็มีเขาคนเดียวที่มีชีวิตอยู่ต่อไป อยากตายก็ตาย ไม่ได้อยากมีชีวิตอยู่ต่อก็ยาก แต่แม้ว่าโลกความจริงจะร้ายแรงขนาดไหน ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อ เขาพยายามทำความสะอาดบาดเจ็บของตัวเอง ทนความเจ็บทำความสะอาดด้วยน้ำทะเล หลังจากที่แต่งตัวธรรมดา เขาหยิบกิ่งไม้ออกมาอีกครั้ง พันอีกฝั่งของกิ่งไม้ด้วยผ้า พยายามทำให้มีไฟออกมา ครั้งนี้เขาอดทนกว่า เขาทำซ้ำๆการทำของตัวเอง เร็วๆนี้ก็เห็นไฟออกมา เขาพยายามมาก แต่ควันขาวนั้นก็หายไป ตอนนี้เขาหยิบไม้ออกมาและดูอย่างละเอียด ในที่สุดก็มีการตอบสนองแล้ว หลายครั้งนั้นทำไม่ได้ก็เพราะเอาอีกด้านหนึ่งลงกับดิน ไม่สามารถไม้ได้ หาได้เหตุผลแล้วเขาก็พยายามมากขึ้น เร็วๆนี้ก็ขุดออกมารูเล็กๆ เอาไม้อยู่ด้านบน เอาหญ้าแห้งมาใส่ เอากิ่งไม้ออกมาและเริ่มพยายามต่อไป แน่นอนว่าอีกไม่นานก็มีควันออกมาแล้ว มันอาจจะไม่แล้วหรือเปล่า ผู้ชายคนนี้ไม่สามารถเชื่อในสิ่งที่องมองเห็น จึงพยายามช่วยให้ไฟไม่ดับ
助燃。
ผมสำเร็จแล้ว มีไฟแล้ว วันนั้นเขาสามารถกินอาหารทะเลที่อร่อยได้แล้ว เพื่อฉลองผลงานหลังจากการยากลำบากที่ผ่านมา ไฟที่อบอุ่นก็ทำให้เขามีความหวังมากขึ้น ความรู้สึกนี้มันดีมากๆ ฉลองเสร็จแล้วเขาก็นอนอยู่ข้างๆกองไฟ เอาปูมาย่าง
上伸进火里烤熟，
และเอามากินอย่างอร่อย
瓶里抽出一条蟹，塞
เมื่อเอาใส่ปากลองจิ้ม ก็เห็นได้ว่าเขากำลังเพลิดเพลินกับสิ่งนี้ แต่เมื่อก่อนถึงชิ้นที่สองก็ปวดฟันมาก เขาต้องอาของที่เพิ่งกินไปออกมา ความรู้สึกอร่อยนั้นหายไป
之后，男人又拿起两根烧黑的树
เขาเบื่อมากวาดภาพอะไรบนผนัง คิดถึงแผนการที่สามารถออกจากนี้ไปได้ แต่ไม่คาดว่าหลังจากที่คิดไปนั้น ก็สามารถหาได้จุดที่เครื่องบินตก และสิ่งที่สิ้นหวังคือ หากหาทุกเกาะแถวๆนี้ก็ไม่สามารถหาได้ที่นี่ หากเขาอยากหนีออกไปจากนี้ต้องคิดวิทย์ด้วยตนเอง เขามองภาพวาดบนผนัง แต่การปวดฟันไม่ใช่โรคอะไรแต่มันเจ็บมากๆ ที่นี่ไม่มียาไม่มีหมอ หากร่างกายมีปัญหา ผลก็ไม่สามารถเดาออกมาได้ เพื่อให้ร่างกายของตัวเองมีสุขภาพ เขาเอารูปลูกสาวออกมาดู ในที่สุดก็ตัดสินใจ เขาทำกระจกออกมา ใช้ที่แหลมๆใส่ปาก เอาไปที่ปวดฟัน การกระทำต่างๆ นี้ทำให้เขาปวดมาก แต่เขาต้องทนให้ได้ มือไปหยิบก้อนหินมา เอาไปมัดกับเชือกรองเท้าอีกด้านหนึ่ง และพยายามละมือทำ
勇气用力凿了下去。
ซื่อสัตย์ลอตโต้ .com เว็บไซต์แทงหวยออนไลน์ที่ซื่อสัตย์ที่สุดในไทย 3 ตัวจ่ายสูงสุดบาทละ 1,000 2 ตัวจ่ายสูงสุดบาทละ 100 สมัครสมาชิกได้ที่ซื่อสัตย์ลอตโต้ .com
แต่ไม่ทันให้เขาตอบสนอง เขาก็หมดสติไป หลังจากเวลานานเขาฝืนตัวขึ้น หลังจากที่แก้ปวดฟันได้แล้ว เขาแค่อยากหาวิธีออกจากนี้ให้เร็วที่สุด กลับไปที่บ้านกับครอบครัวของตัวเอง เขาเก็บของไว้
搭建的小帐篷。
เอาผ้าคลุมหัวเพื่อหนีแดด แสงแดดส่องมายามเช้า เขานั่งบนเรือนี้ พยายามเอามือพายเรือ เขาอยากลองเมื่อตอนเช้าคลื่นต่ำพยายามออกจากเกาะร้างนี้ แต่เขาเดาผิดอำนาจของทะเลแล้ว แค่เรือเล็กๆนี้ ก็ไม่สามารถออกไปไกลๆได้ แต่นิดเดียวเองเขาก็หมดแรงแล้ว ดังนั้นเขาจึงต้องกลับมา เห็นว่าตัวเองแค่สามารถพายได้50 เมตร ยิ่งแย่ไปกว่านั้น เขาอยากพยายามหนีออกจากเกาะนั้นไปพายเรือแกไปต่อ แต่เห็นแค่คลื่นหายกำลังมาฝั่งนี้
巨大无比的浪头正扑面而来。
เขาจึงต้องว่ายน้ำออกจากนั้น แต่เขายังไม่ทันหายใจ คลื่นครั้งต่อไปก็มาแล้ว ทำให้เขาเกือบจะเสียชีวิตไปทันที และนอกจากนี้เขาก็มีบาดเจ็บที่เท้า ตอนนี้เขาไม่กล้าออกจากนี้ โดยไม่วางแผนแล้ว เขากลับมาที่ฝั่งอย่างสิ้นหวัง อยากอยู่ที่นี่จนกว่าหาได้วิธีอื่น แต่ไม่คาดว่า เวลาผ่านไป4 ปีแล้ว หลังจากนั้นเขากลับไปในป่า เอาต้นไม้มากมาย
砍下一棵棵粗壮的椰子树。
หลังจากนั้นเขาเอากิ่งไม้มามากมาย และเอาเปลือกออกไป แล้วเอามาตากแดดให้แห้ง รอจนกว่าเปลือกแห้งแล้ว เขาเอาเปลือกนั้นมาผ่านเป็นเชือก
干后的树皮编织成绳子，
ต่อไปเขาเอาต้นมะพร้าวมามัด
把椰子树都捆在一起。
ในที่สุดก็ทำเป็นเรือเล็กๆอันหนึ่ง ต่อไปมัดต้นไม้อื่นๆ ใส่เร็วนี้ก็เสร็จแล้ว
有样的小木筏就做好了。
แต่สิ่งที่แปลกๆ คือเขาไม่ได้หนีไปเลย แต่ยังทำเป็นธงด้วย เหมือนกำลังรออะไรบางอย่าง ก็ไม่รู้ว่านานแค่ไหน วันนี้ก็มีลมแรงผ่านไป ทำให้ธงเล็กนั้นพัดไปพัดมา ท้องฟ้าก็เริ่มมืดไป เห็นว่าจะมีพายุมาแล้ว แต่ผู้ชายคนนี้ทำเหมือนมองไม่เห็น ขึ้นไปบนเรือและออกไปที่ทะเล โดยไม่ลังเลเลย เขาพยายามพายเรือ เผชิญกับคลื่นสูงเพื่อกลับบ้าน เรือเล็กของเขาออกไปแล้ว คลื่นก็สูงขึ้นเรื่อยๆ คลื่นสูงมากจนสามารถปิดท้องฟ้าต่อหน้าเขาได้ เหมือนปีศาจตัวใหญ่ เหมือนกำลังจะกลืนทั้งคนบ้าที่ออกไปทะเลตอนนี้ แต่เขาไม่ได้กลัวเลยเขาเพลิดเพลินมาก เขาไม่พายแล้วมองดูคลื่น
住的盯着巨浪，就在末
เมื่อเรือจะถูกน้ำทะเลทำลาย ผู้ชายคนนี้ก็ฉีกเชือก แผ่นพลาสติกนั้นก็ออกมา เหมือนกำลังรับลมและเพิ่มพลังให้เรือเล็กๆ พาผู้ชายคนนี้กลับบ้าน เขาสามารถผ่านไปได้คลื่นใหญ่นั้น ผู้ชายตะโกนขึ้นมาอย่างมีความสุข เขาพยายามพายเรือ ด้วยการเคลื่อนไหวของคลื่นนั้น เขาสามารถออกจากเกานั้นมาไกลมาก และออกจากฝั่งทะเลอันตรายนี้ วันต่อไป เขาอาศัยเรือลำเล็กนี้อยู่บนทะเลกว้างใหญ่ เมื่อหิวน้ำเขาก็ดื่มน้ำฝน หิวก็ไปจับปลา อยู่ๆเรือก็มาที่ฝั่งทะเลสงบไปหน่อย
了一个多星期，他无望的决定丢掉船桨，听天由命。
เมื่อเขากำลังเหนื่อยมาก ก็โชคดีเจอเรือขนส่ง ได้ยินเสียง เขาตื่นมาและยกมือไปที่เรือนั้น ในที่สุดเขาก็ได้ช่วยเหลือ4 สัปดาห์ต่อไปเขาสามารถใช้ชีวิตปกติได้ แต่เขาเป็นห่วงมาก ไม่มีความสุขเลย เพราะเขาไม่รู้ต้องพูดยังไงเมื่อเจอแฟน เมื่อลงเครื่องบินเขามาร่วมงานเลี้ยงที่บริษัทจัดให้ตัวเอง เห็นอาหารทะเลแบบนี้เขาเบื่อมากแล้ว แต่ทันใดนั้นสะอันเปิดไฟนี้ทำให้ขาต้องคิดมาก บ้านที่เคยอบอุ่นสนุกตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้ว เห็นเตียงที่นอนสบายนี้ เขาเหมือนจินกับการนอนพื้นแข็งกว่า เห็นนาฬิกาและรูปของแฟน เขาเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่เหมือนเดิมแล้ว ดังนั้นเขาจึงหาไปที่บ้านแฟนเก่า ไม่คาดว่าแฟนก็รอเขานานมาก ไม่รอให้เขาพูดอะไร แฟนก็กอดเขา พวกเขารอช่วงเวลานี้นานมาก แต่4 ปีผ่านไป แฟนเก่าตอนน้อเป็นภรรยาของคนอื่นแล้ว เขากลับมาเพื่อคืนนาฬิกาให้เธอ เธอพยายามทนและพาผู้ชายมาที่จอดรถ คืนให้รักที่เต็มไปด้วยความทรงจำ เห็นผู้ชายขับรถไป มารีไม่สามารถทนความรู้สึกของตัวเองได้ เธอสิ้นหวังวิ่งตามไป ฉันรักเธอ คุณเป็นความรักทั้งชีวิตของฉัน ฉันก็รักเธอ รักมากกว่าสิ่งใดบนโลกนี้ คุณต้องกลับบ้าน มารี ตามนั้นทั้งสองเริ่มรักกันอีกครั้งหนึ่ง แม้ว่าจะเป็นอย่างไร แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไร ควรเชื่อว่าวันพรุ่งนี้ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป ชีวิตจะดีขึ้น